เนี่ยแม่ยิ่งทำอะไรเนี่ยมันยิ่งเป็นภาระให้หนูต้องรับผิดชอบเพิ่มอีกอะทุกวันนี้นะทำงานเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านอะ มันก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วนะยังต้องให้หนูมารับผิดชอบสิ่งที่แม่ทำอีกเหรอ
โอ้ยหลานย่าหน้าตาน่ารักน่าชังจังเลยนะ โอ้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 ไม่ร้องนะจ๊ะไม่ร้องจ้า
นี่แม่ทำอะไรอ่ะ
คือแม่จะอุ้มมาจ้ะ
ไม่ต้องเลยนะแม่ดูซิเป่าอี้ร้องไห้ใหญ่เลยอะ โอ้ยไม่เป็นไรนะลูกนะ
แม่แค่จะอุ้มหลานเองนะจ๊ะ
ไม่ต้องเลยนะแม่ แม่ก็รู้ว่าแขนแม่ยิ่งไม่มีแรงอยู่อ่ะเกิดอุ้มลูกหนูตรงไปอ่ะใครจะรับผิดชอบฮะโอ้ยจะไปไหนก็ไปเลยป่ะ โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
เออคือ
แม่ทำอะไรหล่นอีกแล้วเนี่ย
แม่จะช่วยทำความสะอาดบ้านนะจ๊ะ
ไม่ต้องเลยนะแม่ ถ้าแม่ทำไม่ได้นะแม่ก็ไม่ต้องทำ เนี่ยแม่ยิ่งทำอะไรเนี่ยมันยิ่งเป็นภาระให้หนูต้องรับผิดชอบเพิ่มอีกอ่ะทุกวันนี้นะทำงานเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านอ่ะ มันก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วนะยังต้องให้หนูมารับผิดชอบสิ่งที่แม่ทำอีกเหรอ โอ๊ยน่าเบื่อมันเหนื่อยอ่ะเข้าใจไหมแม่จะไปไหนก็ไปเลยไป
เข้าใจจ้ะ
กลับมาแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วเหรอคะ เป็นไงครับลูกวันนี้หิวไหม
หิวครับ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้แม่เตรียมอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่าเนาะ
โอเคครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
โอเคค่ะ
ไปพี่ไปกับพ่อ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อุ้ย แม่ กินให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษจ้ะ <laughs> เออเปิ้ลอันนี้นะจ๊ะนี่แม่ทำเองนะจ๊ะ
แม่ หกอีกแล้วว่ะทำไมทำอย่างนี้อ่ะอย่างนี้หนูก็ต้องมานั่งเก็บกวาดนะมันน่ารำคาญเข้าใจเปล่ามันเหนื่อย
เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลเดี๋ยวก่อนเปิ้ล
คุณย่าไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ลูก
โอ๊ย น่าเบื่อมากเลยเนี่ย
เปิ้ล ใจเย็นๆก่อนได้ไหมเนี่ย
ไม่ไหวแล้วนะดีมป้าจะไม่ทนแล้วนะ
แล้วเปิ้ลจะให้ดิมทำยังไงแม่ดิมเขาก็แก่แล้วโรคประจำตัวเขาก็มี แล้ว ก็ต้องดูแลแม่ไปก่อนน่ะ
ก็หาพยาบาลมาดูแลแม่ได้ไหม
เปิ้ล ที่ดิมไม่ให้เปิ้ลทำงานเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เปิ้ลเนี่ยช่วยดิมดูแลแม่
มันไม่ไหวนะดีมดีมก็เห็นนะเมื่อกี้ เห็นปะเขาชอบทำของหกเลอะเทอะอะเห็นใจเปิ้ลบ้างนะ ไม่รู้แหละยังไงอะวันนี้ดีมก็ต้องเลือกว่าดีมจะเลือกแม่หรือว่าเลือกเปิ้ล
อ๋อ แล้วเปิ้ลจะให้ดิมเลือกได้ยังไงเปิ้ลจะให้ดิมเลือกได้ไหมแล้วจะเอาแม่ไปอยู่ที่ไหน
ก็บ้านพักคนชราไง ที่นั่นดีจะตายเพื่อนเยอะแยะเขาจะได้ไม่เหงาด้วย
เปิ้ลจะให้ดิมเอาแม่ตัวเองเนี่ยไปบ้านพักคนชราเนี่ยนะ
ใช่ ไม่รู้แหละวันนี้ดีมก็ต้องเลือกแล้วล่ะว่าดีมจะเลือกใคร
จะให้เลือกทำไม
พ่อครับแม่ครับ
อ๋อ
ทำไมครับลูก
บ้านพักคนชราแปลว่าอะไรเหรอครับ
คืออย่างนี้ครับ เวลาเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ แล้วเรามีผู้ใหญ่ที่เขาแก่แล้วแล้วเราไม่มีเวลาเพราะเราต้องทำงานเนี่ย เราก็ต้องเอาเขาไปไว้บ้านพักคนชรา เขาจะได้มีเพื่อนไม่เหงาเข้าใจไหมครับ
อ๋อ ถ้าผมโตขึ้นผมทำงานแล้วผมไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่ผมก็เอาพ่อแม่ไปบ้านพักคนชราใช่ไหมครับ
เอา
ไม่ได้นะครับลูกถ้าหนูทำอย่างนั้นน่ะแสดงว่าหนูไม่รักพ่อแม่นะ
ใช่ลูก
ถ้างั้นพ่อกับแม่ก็ไม่รักคุณย่าใช่ไหมครับ เพราะว่าพ่อกับแม่จะพาย่าไปบ้านพักคนชรา
แม่คะ หนูขอโทษนะคะแม่ ที่ผ่านมาหนูอาจจะใส่อารมณ์กับแม่มากไปหน่อย แล้วก็ชอบพูดจาไม่ดีกับแม่ หนูขอโทษแม่จริงๆค่ะ ยังไงต่อจากนี้ หนูสัญญานะคะว่าหนูจะพยายามเข้าใจแม่ให้มากขึ้น แล้วก็ แม่ไม่ต้องกังวลนะคะ พวกเราจะคอยดูแลแม่เองนะคะ
แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย แม่คิดว่าเปิ้ลน่ะคือลูกแม่เสมอ ไม่ต้องขอโทษนะลูกนะ แม่รักเปิ้ลเสมอจ้ะ
หนูรักแม่นะคะ
อ่ะกินข้าวกันดีกว่านะครับมาโอ้โหเสียน้ำตากันหมดแล้วมากินข้าวดีกว่าคุณมาเอาอีเก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ตายแล้วตายแล้ว กินข้าวกินข้าวกินข้าวแม่กินข้าว
ไปกินทำไมมันหล่นไปแล้วเก็บทำไมล่ะ
แม่ทานข้าวค่ะ
ไม่เป็นไรเรากินได้
ลูก
แม่ทานเยอะนะคะ
เอ
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
บางรัก ชาแนล